สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ Acapital อีกแล้ว วันนี้เป็นอีเวนต์ใหม่นะหนึ่ง Anniversary วัน Anniversary นะ Vanguard Zero ก็ครบรอบนะ วันครบรอบเรียบร้อยนะ Friend Fight Week Login Bonus นะ เป็นการทำอ่าเขาเรียกว่าไงนะ quest แบบลักษณะเพื่อนหรือเปล่ายังไง เดี๋ยวเราต้องไปดูรายละเอียดของอีเวนต์กันนะ เปียก็เพิ่งเข้ามานะพอดีทีมงานเข้าไปเล่นก่อนแล้วนะ
あら、
เออ
人がたくさんね。
นะ โอเค
私を楽しませてくれるファイターを。
เดี๋ยวไปดู mission สักนิดนึง ในตัวเกมเนี่ยก็จะมีให้เล่นหลากหลายนะ อ่ะ Daily นะ โอเค Daily ไม่เกี่ยว แสดงว่า อ่ะ ดู Time Limit โอเค มันไม่เกี่ยวกับตัว quest หลักนะ แสดงว่ามันอยู่ในแชมเปี้ยนตรงนี้เลยนะ อืม นี่มันก็จะมี อ่า นิดนึง Limit Time Daily นะ หนึ่งครั้ง อ่ะ อันนี้ Receive ก่อน อืม ได้รับนะ ตัวนี้แล้วก็ อันนี้บอกว่าไงนะ Five Friend with Clan ไอจิกาชา อืม ทีม Youth Clan อ๋อ ก็คือ ไอจีเนี่ยจะมี clan ของเขาอยู่นะว่าเขา เขาจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ อันนี้ก็เหมือนกัน สามสิบสี่สิบ ครั้งว่าไป โอเค อันนี้เป็นใครนะ ใคร Five Clan โอเค ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวพี่ขอดูสักนิดนึงว่ามันมีเขาเรียกว่าไงนะ มันน่าจะอยู่ใน info นะ รายละเอียดต่างๆ อืม อ๋อ นี่ก็เป็นชุดกาชาของมันด้วยนะ เออ เรียกว่าเยอะแยะเลยนะ อืม ไหนเขามีอะไรให้อ่าน อืม นี่ไง เห็นไหม นี่คือ clan ของ ไอ จี ฝั่ง ไอ จี ก็มี Royal Oracle Angel Shadow Go Genesis Pale Moon แล้วก็ Bermuda นะทุกคน ส่วนของใครจะมี Kagero Narukami Nova Dimension Link Dark Aqua แล้วก็ Great นะ ก็ทั้งสองก็มีประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะได้ตัวเขาเรียกว่าไงนะ ticket มาเพื่อเปิดกาชาเจ้าตัวนี้นะ อ่า นะก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ shop สักนิดนึงนะ เห็นแล้วว่าน่าจะมีอะไรใหม่มา อ่ะ นี่ไง ชัดเจนมากนะ นี่ อ่ะ อันนี้ โอเค อันนี้หนึ่ง play นะ มี ยี่สิบห้า นะ อาจจะเลือกฝั่งไหนก็ได้นะ มันก็จะสุ่ม อ่า เขาเรียกว่าไงนะ มันก็จะสุ่มว่าเราจะได้ของในฝั่งนั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวธรรมดานะ เนโอ กับแกนบู ทาจิ นะ มัน อี บี เลยอ่ะ อืม น่าจะเป็นชุด อี บี นะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปไล่รายละเอียดกันอีกทีนะทุกคน อันนี้เป็นอีเวนต์นะ โอเค สรุปง่ายๆนะ มีตู้ใหม่นะ มีตู้ อี บี กับอีเวนต์ Fight Friend นะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาดู detail อีกทีแล้วกันว่าจะทำยังไงนะทุกคน มาต่อทุกคนหลังจากที่พี่เอไปอ่านอีเวนต์มาแล้วนะ ก็เราก็จะเห็นได้ว่าอีเวนต์หลักๆของอีเวนต์นี้นะจำเป็นต้องเล่นกับเพื่อนนะอ่า
あら、朝。
ใครที่ไม่มีเพื่อนเราก็เข้ามาเข้าอ่า clan พี่เอได้เลยนะ ก็สามารถที่จะเล่นกับทีมงานหรือพี่เอนะในการปั๊มตรงนี้ได้นะ หรือไม่ถ้าน้องมีโทรศัพท์สองเครื่องก็สามารถทำได้นะนี่เห็นไหมภารกิจหลักๆก็จะมีภารกิจว่าเนี่ยให้เราเล่นโดยใช้ deck ในส่วนของ ไอ จี นะ ใน ไอ จี ก็ที่พูดไปแล้วนะว่ามีอะไรบ้างนะ ในส่วนของใครก็เหมือนกันนะ ต้องเล่น deck หรือเจอกับ deck ในส่วนของใครนะ มันก็จะทำให้เราได้เข็มขัด bridge ตรงนี้มานะ อ่า ส่วนภารกิจล่างเนี่ย อันนี้ยังไม่มั่นใจนะ อยู่ๆก็เพิ่มมาสี่นะ แต่ทีมงานพี่เอบอกว่าให้เล่นในส่วนของ Clan Event นะ Clan Event เดี๋ยวเราพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ เรามาดูที่ Exchange กันสักนิดนึงสำหรับเข็มกลัดจับมือนะครับ
あら、来たのね。
ในเข็มขัดจับมือเนี่ยเราก็จะมีนี่ไง เราจะมีให้แลก ตอนนี้พี่เอมีอยู่แปดนะ แลกทั้งซองได้ แลก sleeve สวยๆได้นะ หรือว่าแลกตัวละครก็ได้นะ สองตัวนะ เออ นะ
このプレゼント、
ทีนี้ในส่วนของอีเวนต์ของ
一 生大切にするんだから。
Link Joker ตัวนี้ก็ยัง คงมีอยู่นะ แค่ว่าเก็บแลกนะ แต่อาจจะไม่มีให้เล่นแล้วนะ เอาเราไปดูในส่วนของการ์ดของ shop สักนิดหนึ่งนะ ก็คือมันออกมาเยอะมากนะ จนเราแบบ
いらっしゃい。何にす
ไม่รู้จะเปิดตู้ไหนกันดีเลยนะ ใครที่เป็นสาวก Royal Paladin หรือ ไอ จี นะ ดูได้นะว่า อ่า อะไรจะเปิดอันไหนนะ เพราะว่าในหนึ่งซองอ่ะอย่างเงี้ยพี่มีสามสิบห้าซองใช่ไหมสำหรับอีเวนต์นี้นะ อีเวนต์นี้หมดสิ้นเดือนนะครับ นะ มีเวลาเก็บยาวๆนะ เออ เราก็จะสามารถจะเก็บได้เรื่อยๆ แล้วรอมาเปิดทีเดียวนะ นี่ในส่วนของ ไอ จี เนี่ยก็จะบอกไปแล้วเนี่ยเห็นไหมมันก็มีเบอร์บิลด้าเอยมีอะไรเอยเดี๋ยวเราไปดู rate กันสักนิดนึงนะครับ ในส่วนตัวตัว rate นี่ไง เราก็จะเห็นว่าหลักๆเห็นไหม มีของ Royal Oracle นะ Dark Shadow เออ Shadow Paladin ใช่ไหม อ่า มีเป็นไหม Revenger เห็นไหม แล้วก็ Shadow Paladin เหมือนกัน อ้าว มันทำสัญลักษณ์ผิดเหรอ Gold Paladin นะ สัญลักษณ์ใกล้เคียงกันเลยนะ Blaster Blade Liberator เห็นไหม มี อ่า อะไรเนี่ย มีนี่ไง Genesis นะ Silver Thorn Pale Moon นะ ก็จัดอยู่ในนี้ด้วยนะ Royal Blaster Blade เห็นไหม ก็นี่ไงก็คือในส่วนของซอง ไอ จี นะ มันจะไม่ได้ได้ทั้งหมดนะ เออ ส่วนสำหรับซองของใครก็เหมือนกันนะ อ่า ไปดู rate สักนิดนึง เห็นไหม ขึ้นมาเป็นโนเววาร์กเลยนะ มันก็เหมือนกับว่าเอาซองหลายตู้หลายๆตู้มาผสมกันในซองซองเดียวนะ เห็นไหม ไคเงโร่เอ้ย อ่า อะไรนะ ที่มันเน้น retire อ่ะ อืม มี เห็นไหม โนวา มี ทาจิ มีแกนบู มีอะไรพวกนี้นะ ก็จะจัดอยู่ในตรงนี้นะ ส่วน สอง อันนี้มีข้อดีก็คือมันจะได้เหรียญ อ่า เหรียญ วัน Anniversary ด้วยนะ อ่า ซึ่งต่อยอดจากคราวที่แล้วได้นะ แต่พี่เอพลาดเปิดไปก่อน อ่ะ ส่วนนี้ก็คือเป็นตู้ใหม่นะ เป็นตู้น่าจะเป็นตู้ อี บี นะ เห็นไหม มี Neo มี สไปร์ แล้วก็มีเมกานะ อืม พี่มี สามสิบสอง ซอง เดี๋ยวค่อยเปิดโชว์กัน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นมูลา แกนบูลทาจิ พี่อาจจะเปิดในส่วนของทางนี้ก็ได้นะ เพราะพี่มีแกนบูอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีของเสริมนะ เออ อาจจะเปิดเป็นทางนี้นะ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับอีเวนต์นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไป เขาเรียกว่าไงนะ ลองเปิดดูสัก สิบ ซองดีกว่านะ ให้เป็นขวัญนะ อืม ว่าแต่แล้วเราจะออกมาทำไม มา
あら、朝早いの。
กลับไปที่ช็อปอีกสักครั้งนะครับ อ่าไปดู
欲しいものがあったら言ってちょうだい。
จริงๆ ตู้ไอจิหรือตู้ของใครนะ มันก็น่าสนใจทั้งสองตู้เลยนะ อ่ะ ไปดูตู้ของใครสักสิบ ของไอจิสักสิบแล้วกันนะครับทุกคน ไป แม็กเลย จัดมา มีอะไรน่าสนใจ ขอหน่อยเถอะโอ้โห เหลือง ซึ้ง นี่ก็มีซอง คิว โฟร์ ผสมมาด้วยนะ อืม นะ มีปนมาหมดเลยนะ โอ้โห บางใบซ้ำแล้วซ้ำอีก อืม พี จี ไดแมน ซอง คิว โฟร์ ชัดๆ ไหนๆ ขอของดีๆหน่อย โอ้โห ไม่ต้องตกใจเลย มีสีแล้ว เกลือแท้ โอ้ my god ไม่เจอของอะไรเลย โอ้ ก็ยังดีให้ พี จี เกนเน นะ ซองนี้ก็ประมาณนี้เลยนะ ถือว่าเกลือใช้ได้นะ <laughs> แบ็คแบ็คแบ็คไป ต่อไปจะเป็น มันน่าจะได้เหรียญ Anniversary มานะ เดี๋ยวน่าจะขึ้นนี่ไง สิบใช่ไหม อ่ะ เราไปเปิดฝั่ง ไอ จี สิบ นะครับ อ่ะ ไปเลย เมื่อกี้ใครไม่ให้พรแล้ว ไอจิขอหน่อย โอ้โห เหมือนกันเด๊ะๆเลย อ่ะ ได้อยู่ ได้การ์ดใหม่มาบ้างนะ อืม ก็ได้เวียนมาถือว่าดีนะ โอ้ เอาเฟสเหรอ โอ้ สวยงาม ก็ยังดีที่ได้ใช้นะ มาเลย โอเค สีม่วงไม่ออกเลยทุกคน โอเค ยังมีเกลืออยู่บ้างนะ อืม มัคคิเลต โอเค พี จี ไม่ต้องเสียเวลาครับ ซองนี้รู้สึกจะดีกว่าซองเมื่อกี้นะ <laughs> ถึงจะไม่ได้แสงสีม่วงเลยก็เถอะนะ แต่ก็ยังได้ของที่เอาไว้ใช้ได้อยู่นะ โอเค หมด เรียบร้อย พี จี หนึ่ง มาร์เก็ตหนึ่งนะ และที่เหลือก็คือซ้ำนะครับ นะ โอเค ก็เรียกได้ว่าเค็มกันพอสมควรนะ เหลืออีกสิบห้าซอง เดี๋ยวพี่รอดองให้ได้ยี่สิบ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเปิดอีกนะ อ่า เรามาดูอีเวนต์นี้หน่อยนะ อันนี้เป็นมูราคุโมะใช่ไหม แล้วก็เป็นทาจิคาเซกับแกนบู ฝั่งนี้เป็นเนโอสไปซ์ แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าไงนะ ไอแคนสีเขียวอะจำไม่ได้นะ ฝั่งนี้ขอเปิดสักสิบแล้วกันนะ ไปเลย เมื่อกี้ไม่ม่วงนะ ขอม่วงหน่อยเถอะ อุ้ยม่วงมาแล้วครับทุกคน นี่พอตู้แบบนี้แล้วม่วงมา อ่ะเฮือ เจ้านี้อะไรมาก็ดีนะ เพราะว่าบางใบเรายังไม่มีเลยนะ เพราะงั้น โอเค ตัวเล่น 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 มูราคุโมะมาแล้ว สะท้อนเข้ามา สะท้อนเข้ามา เปิดมารัวๆครับทุกคน เฮ้ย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 ดาวตก เอาแล้ว ปังเข้าไป โอ้โห ใบซ้ำ เฮ้ย แต่ก็โอเคนะ เพราะ skill ต้องใช้ใบซ้ำหรือเปล่า เปิดไปจ้า เอาอีกแล้ว สองดาวตกแล้วนะ เฮ้ย ข้ามไปก่อน ออกมา ไม่รู้อะไรนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูทีหลัง โอเค โอ้ ได้พีจีมาด้วย พี จี แกนบูเข้ามาไอ้ซองนี้โคตรไม่เกลือเลยอะ โอเค ถือว่าไม่ผิดหวังนะ นี่ นะ พี จี สอง สามเลยนะ ตัวเล่นหนึ่งตัว แล้วก็ตัว สาม อาร์ สามใบ เกิน นั่นทุกคน ถือว่า เกินไป แต่ก็โอเคได้สิบเหรียญ Anniversary นะนะ จัดต่อ นะ มหากรรมเปิดซองแห่งปี นะครับ ลุยเลย ไม่รอช้า ดองไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะ แต่เจ็บหนักจากอีเวนต์ลิงก์มาเหมือนกันนะ ไม่ค่อยได้ของดีเท่าที่ควรนะ โอ้โห รอบนี้แม่งฟ้ามาเลย เออถือว่ามาเอาตัวเล่นนะ เฮ้ย กีก้าเล็ก ได้อยู่ ฟ้าแล้วไง ทองก็โผล่มา โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะว่าทำมันจะทำเด็กทาจิหรือมูลาได้เปล่านะ อ่า โอเค อือหือได้ตัวเล่นอีกแล้ว ไม่ค่อยซีเรียสนะ เพราะเราไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะ ก็เอามาซะก่อนนะ โอเค ฟ้าขึ้นฟ้าหมดแบบนี้แต่ว่าขึ้นทองมาสองตัวก็โอเคนะ ไม่แบบฟ้ารัวนะ โอเคไปดูเรทกันสักนิดนึง โอเคเห็นไหม ก็จะซ้ำแค่ตัวเดียวเองที่เหลือก็จะไม่ซ้ำนะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะ พูดปลอบใจ <laughs> พอหลังจากนั้นเราจะได้เหรียญสิบเหรียญ Anniversary นะ เดี๋ยวเราไปดูที่ Exchange สักนิดนึงทุกคน ก่อนจะจบคลิป นี่ ตัว Exchange นี่เห็นไหม เราก็จะ อ๋อ เราต้องไปรับหน้าเกมก่อนนะนี่ ตัว Exchange Anniversary นะ ก็มาแลกพวกนี้ได้นะ โอ้ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ เออ ไปรับก่อน เปิดไปทั้งหมด สี่สิบ ซองก็ได้มา สี่สิบ เหรียญนะ บวกกับเมื่อกี้พี่มี หก ก็เป็น สี่สิบหก นะ อื้อหือ mission complete เพียบ รับก่อนแล้วกัน ไม่เอาสิ เราไม่กระตุก Achievement ปลดไปรัวๆ ป้าบ ได้เจ็ด ได้เจ็ดซองเลยนะ โอเค เพิ่มอีกหนึ่ง เป็นแปด ช้านิดนึงนะ
蓮様におよろ
มาดูที่กิฟต์ นี่ไงเห็นไหม จะได้ทั้งหมด สี่สิบ แล้วเราก็
私たちが手を尽くしたのよ。
ค่อยไปสุ่มโอเค แล้วเราก็ประมาณนี้แล้วกัน
隅々まで美しく整っていると思わない？
ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Acapital ด้วยครับผม สวัสดีครับ
そうでしょ？